เช็ควันด่วนคลังตอบเงินเยียวยา 5,000 บาท www เราไม่ทิ้งกัน .com รอบเดือนพฤษภาคมจะได้วันไหนกันแน่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ตอบคำถามกรณีที่เงินเยียวยา 5,000 บาท www เราไม่ทิ้งกัน .com ในรอบเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2563 จะเริ่มทำการโอนเข้าบัญชีเมื่อใด เผยของแต่ละคนจะได้ไม่พร้อมกัน จากกรณีที่มีการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาโควิด-19 จำนวน 5,000 บาท ผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งก็จะมีประชาชนได้รับเงินรอบแรกในเดือนเมษายน ปี 2563 ไปแล้ว และได้มีการสอบถามเข้ามากันมาก ว่าเงินเยียวยาในเดือนพฤษภาคม ปี 2563 จะมีการเริ่มจ่ายในวันใดกันแน่ ล่าสุด คลังก็ได้มีการตอบคำถามดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่า วันที่จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีของประชาชน แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาในรอบเดือนพฤษภาคมจะตรงวันกับวันที่ได้รับเมื่อเดือนเมษายน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าได้รับในวันที่ 8 เมษายน ก็จะได้รับวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2563 และวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2563 สำหรับรอบ 2 และรอบ 3 ตามลำดับ ยกเว้นหากตรงกับวันหยุดราชการ หรือวันหยุดธนาคารจำเป็นต้องเลื่อนออกเป็นวันทำการถัดไป เอาแล้วงานนี้สถานะเหมือนเดิมแต่เงินเข้าแล้วหลายคนยังไม่รู้รีบเช็คด่วน จากกรณีที่รัฐเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อรับเงินช่วยเหลือโควิด -19 ซึ่งพบว่าหลายต่อหลายคนได้รับเงินแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังรอคอยเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ก่อนหน้านี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่าในวันที่ 24 เมษายน จะมีการแจกเงิน 5,000 บาท เพิ่มอีก 700,000 คน ซึ่งพบว่าในวันนี้ได้มีหลายคนออกมาแจ้งข่าวดีว่าเงินเข้าบัญชีในช่วงกลางดึกแล้ว ทั้งนี้คนที่ได้รับเงินเข้าบัญชีนั้นหลายคนเป็นกลุ่มที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาและบางคน แม้ว่าตอนที่เช็คจะอยู่ในสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ แต่ปรากฏว่าเงินได้เข้าบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีภาพจากทวิตเตอร์โดยประชาชนได้โพสต์ความว่า #เราไม่ทิ้งกัน สถานะเราไม่เปลี่ยนแต่เงินเข้าแล้ว ไม่มีข้อความแจ้งด้วย บางทีต้องไปเช็คที่ธนาคารดูนะ ถ้ามีแอปธนาคารก็ดี โดยสถานะของผู้ใช้โพสต์ดังกล่าว มีข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน หรือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ แต่เงินเข้าแล้ว บางคนก็ได้บอกว่าเงินเข้าแล้วตอน 02:29 น.หลังจากยื่นทบทวนสิทธิ์เมื่อวันที่ 19 เมษายน เวลา 7:12 น.เรามีอาชีพมัคคุเทศก์อิสระ ทีแรกสถานะไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะระบบแจ้งว่าเป็นเจ้าของกิจการ #เราไม่ทิ้งกัน บางคนก็ได้โพสต์ว่า เราเงินเข้าตอน 01:00 5,000 บาท ไม่มี SMS แจ้งเตือนและก็สถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงไม่สามารถลงทะเบียนได้ เป็นงง #เราไม่ทิ้งกัน อย่างไรก็ตามใครที่ขึ้นสถานะดังกล่าวลองไปเช็คดูนะคะ ว่าเงินอาจจะเข้าแล้วก็ได้ แต่ไม่มีข้อความแจ้งเตือน รอรับเลยเราไม่ทิ้งกันจ่ายอีก 1.5 ล้านคนเริ่มจันทร์ถึงอังคาร นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.โฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com ว่าในวันที่ 27 ถึง 28 เมษายนนี้กระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์เพิ่มอีก 1.5 ล้านคน เป็นกลุ่มสีแดงยื่นขอทบทวนสิทธิ์ และกลุ่มสีเทาที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม แบ่งเป็นวันจันทร์ที่ 27 เมษายน จ่ายให้ 700,000 คน และวันอังคารที่ 28 เมษายน อีก 800,000 คน หลังจากนั้นคาดว่าจะจ่ายได้เพิ่มอีกเฉลี่ย 700,000 คนต่อวันจากก่อนหน้านี้จ่ายเงินเฉลี่ย 2-3 แสนคนต่อวัน โดยจนถึงวันที่ 24 เมษายน จ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว 4.9 ล้านคน เท่ากับว่าล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้ว 6.4 ล้านคน ในกลุ่มสีเทาขอทบทวนสิทธิ์ 6.3 ล้านคน ขณะนี้ส่งข้อมูลเข้ามาแล้ว 4.8 ล้านราย ยังเหลืออีก 1.5 ล้านราย ยังไม่ส่งข้อมูลดังนั้นขอแจ้งให้เร่งเข้ามาให้ข้อมูล เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูล ส่วนกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 23 เมษายน ขอทบทวนสิทธิ์แล้ว 2.5 ล้านราย นายลวรณกล่าว
www.raomaithingan.com หากใครขึ้น 3 สถานะนี้มีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาท เว็บเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับจะมีการทยอยโอนเงินเยียวยาโควิด -19 จำนวน 5,000 บาทนาน 3 เดือนนะครับในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั้น ล่าสุดนะครับมีการโอนเงินรวมถึงวันนี้นะครับ 24 เมษายนเป็น 4.9 ล้านคนแล้วนะครับณเวลานี้ ทั้งนี้นะครับในกลุ่มที่มีโอกาสจะได้รับเงินโอนในวันนี้นะครับจำนวน 700,000 คนจะต้องได้รับการแจ้ง 3 สถานะนี้คือ 1. ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยานะครับ 2. นำส่งข้อมูลเพิ่มนะครับ 3. อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ในส่วนของกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับจำนวน 10.06 ล้านคนนะครับ หรือ 10 ล้าน 6 หมื่นคนนะครับ แบ่งเป็นอยู่ในระบบผู้ประกันตนในมาตรา 33 นะครับจำนวน 920,000 คน เกษตรกรนะครับ 6 ล้านคน นักเรียนและนักศึกษา 700,000 คน และค้าขายออนไลน์ 400,000 คนนะครับ โดยคนในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาหากทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ด้านกลุ่มที่เป็นร้านค้าขนาดเล็กแต่ถูกระบุว่าเป็นผู้ประกอบการ ก็สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์เข้ามาได้ และจะคืนสิทธิ์ให้ภายหลังนะครับ ด้านความคืบหน้านะครับ การโอนเงิน 700,000 คนนะครับ ก็ในวันที่ 24 เมษายนนะครับ โอนให้ 2 กลุ่มนะครับ ไทม์ไลน์ของเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ในวันนี้นะครับ กระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินเยียวยาผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ในการได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 5,000 บาทนะครับ รวมทั้งสิ้น 700,000 คนดังนี้ 1. กลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จะได้รับเงินโอนครั้งแรก 500,000 คนนะครับ กลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์ที่ผ่านเกณฑ์จากหลักฐานนะครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบทางออนไลน์ได้ 200,000 รายนะครับ ทั้งนี้นะครับจะมีการส่ง SMS หรืออีเมลนะครับ เพื่อแจ้งผลไปให้กับผู้ได้รับเงิน แต่หากไม่ได้รับนะครับ สามารถตรวจสอบจากบัญชีธนาคารส่วนตัวได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่ 25 และ 26 จะหยุดการจ่ายเงินก่อนนะครับ และคาดว่าจะกลับมาโอนเงินอีกครั้งในวันที่ 27 เมษายนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ จ่ายเงินไปแล้วกว่า 4.2 ล้านคนครับ
ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ เสนอบิ๊กตู่เพิ่มเงินอุดหนุนบุตรจาก 600 เป็น 2,000 บาท 119 องค์กรเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปกป้องดูแลบุตรหลานของท่านในยุคโควิด-19 ผ่านนโยบายเงินอุดหนุนบุตรถ้วนหน้า จากเดิม 600 บาทเป็น 2,000 บาทต่อเดือน ระยะเวลา 12 เดือน ครอบคลุมเด็ก 3.538 ล้านคน ใช้งบ 84,924.88 ล้านบาท คิดเป็น 0.5% ของ GDP เท่านั้น คณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเงินอุดหนุนบุตรแบบถ้วนหน้า 119 องค์กร ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ข้อเสนอปกป้องดูแลเด็กเล็กในสถานการณ์วิกฤตโควิด ด้วยนโยบายเงินอุดหนุนบุตรถ้วนหน้า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 26 มีนาคม ปีพ.ศ. 2512 เห็นชอบโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูบุตรแรกเกิด อายุ 0-6 ปีเดือนละ 600 บาท แก่บุตรที่อยู่ในครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยจะดี โดยมีการลงทะเบียนและมีการคัดกรองรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี แม้จะมีข้อดีกว่าเดิมจากที่จำกัดรายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน 36,000 บาทต่อปี แต่องค์กรภาคประชาสังคม ด้านผู้หญิงขบวนแรงงานทั้งในและนอกระบบ และสถาบันวิชาการได้มีข้อเสนอต่อนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยืนยันข้อเสนอที่มีมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 58 ขอให้รัฐบาลมีนโยบายสนับสนุนเงินอุดหนุนบุตรแบบถ้วนหน้าอย่างน้อย 0-6 ปีเดือนละ 600 บาท เหตุผลที่ชัดเจนในการสนับสนุนนโยบายเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าคือ มีผลการวิจัยทั่วโลกยอมรับว่า 0-6 ปี เป็นช่วงวัยที่มี เป็นการลงทุนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่คุ้มค่าที่สุด สำคัญที่สุดในช่วงชีวิตการสร้างคุณภาพชีวิต และศักยภาพมนุษย์ที่แข็งแกร่งในอนาคต เป็นการสร้างต้นทุนต่อความฉลาดทางสติปัญญา IQ และความฉลาดทางอารมณ์ EQ ซึ่งจะส่งผลต่อเด็กในวัยเรียน การประกอบอาชีพในอนาคต และการสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจระยะยาว